นี่ครูขอดูหน่อยว่ามีใครมาร่วมเรียนออนไลน์กับครูบ้าง มีณัฐนันท์จันทการ ปริตาสศิวิมล กฤษณาหนูเปิดหน้ามาเลยลูก อาชิรยา พิมพกา ธนชชา แล้วก็รัสิตาเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาสู่บทเรียนการเรียนออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวครูจะ แชร์หน้าจอให้เด็กๆเห็นว่าการเรียนออนไลน์ของเราทำอะไรบ้างเนาะทำยังไงบ้าง เดี๋ยวรอครูแป๊บนึงครูจะเปิด ให้ดู เด็กเห็นหน้าจอครูไหมลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เด็กตอนนี้เห็นหน้าจอหลักของครูไหม เดี๋ยวครูนะคะจะให้นักเรียน คนที่ยังไม่ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเรียนแบบนี้นักเรียนจะต้องมีรหัส ชั้นเรียนก่อนเนาะรหัสของครูก็คือตัวนี้ นะคะ เวลานักเรียนเข้ามาเรียนจะต้องใช้รหัสตัวนี้ นะ เดี๋ยวครูจะกลับไปที่หน้าจอตรงนี้ให้นักเรียนดูว่านักเรียนจะเข้ามาเรียนอย่างไร เดี๋ยวครูขอปิดตรงนี้รหัสนี้ก่อนนะครูจะอธิบายว่าเข้ามาเรียนอย่างไร เวลานักเรียนเข้ามาเรียนนะคะนักเรียนเข้า Google Classroom นะคะแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนักเรียนเห็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ไหมคะ นักเรียนก็กดเข้าไปนะแล้วก็เลือกคำว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเลือก Join Class ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนแล้วนักเรียนก็เลือกก็คือกดรหัสที่ครูให้เมื่อกี้ เลือกวิชาภาษาไทยป.6 แล้วก็พิมพ์รหัสตัวนี้เข้าไป นักเรียนก็จะเข้าสู่ห้องเรียนของครูได้นะคะ
เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะนักเรียน วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ หน่วยที่เราจะเรียนกันในวันนี้คืออ่านได้คล่องต้องรู้วิธี เรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ การอ่านวันเดือนปีแบบไทยอยู่ในสาระที่ 1 สาระการอ่านนะคะ ตัวชี้วัดก็คือท1.1 ป 6/1 อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วที่เป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไทยได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากเรียนจบแล้วครูจะขอทดสอบนักเรียนเนาะ นักเรียนต้องสามารถอ่านได้นะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลย นักเรียนยังท่องวันทั้ง 7 ใน 1 สัปดาห์ได้หรือไม่คะ เรามาท่องพร้อมๆกันเนาะ 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า 7 วันเสาร์สีม่วงค่ะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูเลขไทยเลข 1 ถึงเลข 9 บ้าง เวลาเราอ่านก็อ่านเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ในอดีตเราจะไม่ได้อ่านแบบนี้ค่ะนักเรียนลองมาดูกันว่าอ่านอย่างไร เลข 1 ในอดีตเราอ่านเป็น A เลข 2 อ่านเป็นโท เลข 3 อ่านเป็นตรี เลข 4 อ่านเป็นจัตวา เลข 5 อ่านเป็นเบญจะ เลข 6 อ่านเป็นฉอหรือฉะ เลข 7 อ่านเป็นสัปตะ สัตตะ หรือสัตนะคะ เลข 8 อ่านเป็นอัด เลข 9 อ่านเป็นนบนะคะ อ่านว่านบ คราวนี้เรามาดูการนับวันแบบไทยบ้าง วันมี 7 วัน เลข 1 แบบไทยเราอ่านก็คือวันอาทิตย์ เลข 2 อ่านว่าวันจันทร์ เลข 3 อ่านว่าวันอังคาร เลข 4 อ่านว่าวันพุธ เลข 5 อ่านว่าวันพฤหัสบดี เลข 6 อ่านว่าวันศุกร์ และสุดท้ายเลข 7 อ่านว่าวันเสาร์ 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ คราวนี้การนับเดือนแบบสากล เดือนมี 12 เดือน เวลาเรานับเดือนแบบสากลเราก็เริ่มเลข 1 ก็คือเดือนมกราคม เลข 2 คือเดือนกุมภาพันธ์ เลข 3 คือเดือนมีนาคม เลข 4 เดือนเมษายน เลข 5 เดือนพฤษภาคม เลข 6 เดือนมิถุนายน เลข 7 เดือนกรกฎาคม เลข 8 คือเดือนสิงหาคม เลข 9 คือเดือนกันยายน เลข 10 คือเดือนตุลาคม เลข 11 คือเดือนพฤศจิกายน และเลข 12 คือเดือนธันวาคมค่ะ คราวนี้เรามาดูการนับเดือนแบบไทยบ้าง เดือนยังคงเหมือนเดิมค่ะ มีตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือน 12 แต่การนับเดือนแบบไทยนับอย่างไร เรามาดูกันเนาะ เดือนที่ 1 เราเรียกว่าเดือนอ้าย เดือนที่ 2 เดือนยี่ เดือนที่ 3อ่านว่าเดือน 3 เดือนที่ 4 คือเดือน 4 เดือนที่ 5 คือเดือน 5 เดือนที่ 6 คือเดือน 6 เดือนที่ 7 คือเดือน 7 8 คือเดือน 8 9 คือเดือน 9 เดือนที่ 10 คือเดือน 10 11 คือเดือน 11 และ 12 คือเดือน 12 ค่ะ คราวนี้มาดูการอ่านปีนักษัตร อ่านว่านักษัตรนะคะ หมายถึงชื่อรอบเวลากำหนด 12 ปีเป็น 1 รอบเรียกว่า 12 นักษัตร โดยกำหนดให้สัตว์เป็นเครื่องหมายในปีนั้นๆ ปีแรกเลยเราเรียกว่าปีชวด ปีชวดก็คือปีหนู สัญลักษณ์ประจำปีชวดก็คือปีหนูนะคะ รูปหนูเนาะ ปีฉลูคือปีวัว ปีขานคือปีเสือ ปีเถาะคือปีกระต่าย ปีมะโรงคือปีงูใหญ่ ปีมะเส็งคือปีงูเล็ก ปีมะเมียคือ ปีม้า ปีมะแมคือปีแพะ ปีวอกก็คือปีลิง ปีระกาคือปีไก่ ปีจอคือปีหมา และสุดท้ายคือปีกุลก็คือปีหมูนะเด็กๆเกิดปีไหนกันบ้างคะ คราวนี้เรามาดูการอ่านวันเดือนปีแบบไทย วันเดือนปีแบบไทยคือการนับเวลาตามปฏิทินจันทรคติ ก็คือการดูดวงจันทร์เพื่อดูวันข้างขึ้นและข้างแรม วันเดือนปีแบบไทยก็จะใช้ตัวเลขที่แสดงวัน เดือน ข้างขึ้น ข้างแรม และปีโดยมีเครื่องหมายไปยาน้อยขั้นแยกตัวเลขออกจากกัน ซึ่งวันเดือนปีแบบไทยนะคะ จะปรากฏตัวเลข 3 ตำแหน่งนะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้นักเรียนจะเห็นมีเลข 7 เลข 2 เลข 8 แล้วก็มีไปยาน้อยนะคะขั้น เลขตัวแรกที่อยู่ทางซ้ายเราเรียกว่าเลขที่แทนด้วยวัน วันมี 7 วันก็มีเลขได้ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 7 ตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวาคือเดือน เดือนมี 12 เดือนก็มีตัวเลขแทนได้ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 12 ตัวเลขที่อยู่ด้านบนเราเรียกว่าขึ้น ขึ้นคืออะไร ขึ้นก็คือข้างขึ้นเป็นวันที่พระจันทร์เริ่มจากขึ้น 1 ค่ำจนถึงขึ้น 15 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำนี้เราจะมองเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ขึ้นมีได้ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 15 พระจันทร์เราจะขึ้นเลขแรกๆตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 15 เนี่ยเราจะใช้เลข 1 ถึง 15 ขึ้นนะคะเด็กๆเรามาทายกันเลข 7 เราแทนด้วยวันก็คือวันเสาร์ เดือนแทนด้วยเลข 2 เราไม่อ่านว่าเดือน 2 เราอ่านว่าเป็นเดือนยี่ และเลข 8 ก็คือขึ้น 8 ค่ำเวลาอ่านอ่านว่าวันเสาร์เดือนยี่ขึ้น 8 ค่ำ ตอนนี้นักเรียนจะเห็นมีเลข 3 เลข 1 และเลข 11 และมีปยาน้อยคั่นไว้นะคะ เลข 3 ที่อยู่ด้านซ้ายมือ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเลข 3 อยู่ซ้ายมือ เลขที่อยู่ซ้ายมือเราจะแทนด้วยวัน วันมีได้ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 7 เลข 3 เป็นวันอะไรเอ่ย เด็กๆทายไว้ในใจนะ เลขที่อยู่ด้านขวามือคือเดือน เดือนมีได้ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 12 นะคะ ทายไว้เลข 1 นี่คือเดือนอะไร ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างเราเรียกว่าแรม เมื่อกี้ที่เลขที่อยู่ด้านบนเราเรียกว่าขึ้น เลขที่อยู่ด้านล่างเรียกว่าแรม ข้างแรมคือวันที่พระจันทร์เริ่มขึ้นมืดลง ก็คือมืดลงเรื่อยๆ จากแรม1ค่ำจนถึงแรม15ค่ำ พอถึงแรม15ค่ำนี่เราจะมองไม่เห็นพระจันทร์ละนะคะ แรม15ค่ำมองไม่เห็นพระจันทร์ก็เพราะฉะนั้นมีได้ตั้งแต่แรม1ค่ำถึง15ค่ำคือเลข1ถึงเลข15 คราวนี้นักเรียนจะมาดูซิมันอ่านอย่างไรเนาะ เลข3ก็เราก็นับไปก็คือวันอังคาร เลข1ก็คือเดือนอ้าย และเลขที่อยู่ด้านล่างก็คือแรม11ค่ำเราก็อ่านเป็นวันอังคาร เดือนอ้าย แรม11ค่ำนะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวเลข2ชุดนี้กัน ชุดแรกจะมีเลข6มีเลข2มีเลข15นะคะ และก็มีปีมะโรงตามท้ายมาต่อท้ายมา คราวนี้นักเรียนลองดูนะ ปีมะโรงมีเลข6มีเลข2มีเลข15เลข6แทนด้วยวัน เรานับไปเลย1วันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัส6คือวันศุกร์ เลข6แสดงว่าแทนด้วยวันศุกร์ เลข2เป็นเดือน เดือนเราจะไม่บอกว่าเดือน2อ่านแบบไทยต้องอ่านเป็นเดือนยี่ อยู่ข้างบนเรียกว่าขึ้นมีเลข15ก็คือขึ้น15ค่ำเพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านว่า วันศุกร์เดือนยี่ขึ้น15ค่ำปีมะโรง นะคะดูตัวเลขชุดต่อไป วันเดือนปีแบบไทยชุดต่อไปเลขแรกคือเลข1แทนด้วยวัน1วันอะไรเอ่ยคิดไว้ในใจนะ เลข4เป็นเดือนเพราะอยู่ด้านขวามือเป็นเดือน เลขที่อยู่ด้านล่างเราเรียกว่าแรม เป็นเลข9ตามด้วยปีฉลู1วันก็คือวันอาทิตย์ เลข4ก็คือเดือน4เลข9อยู่ด้านล่างเรียกว่าแรม9ค่ำเพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านเป็น วันอาทิตย์เดือน 4 แรม 9 ค่ำปีฉลู เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ เราจะมาลองทำดูเนาะ ตัวเลขที่ครูปรากฏให้นักเรียนเห็นตอนนี้ก็คือมีเลข 2 เลข 10อ่านอย่างไร อ่านว่า วันจันทร์ เดือน 10 เลขข้างบนคือเลข 3 ก็คือขึ้น 3 ค่ำตามด้วยปีมะเส็งก็จะอ่านเป็นวันจันทร์เดือน 10 ขึ้น 3 ค่ำปีมะเส็ง นะคะข้อต่อไปนักเรียนดู มีตัวเลข 5 มีตัวเลข 12 มีตัวเลข 14 มีตัวเลข มีไหมตัวเลขไม่มีแล้วตอนนี้เป็นรูปกระต่าย ลองทายกันเป็นปีกระต่าย เลข 5 นับไปเลยค่ะ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสเพราะฉะนั้น 5 ก็คือวันพฤหัสบดี เลข 12 ก็คือเดือน 12 เลข 14 ที่อยู่ด้านบนก็คือขึ้น 14 ค่ำ นะดูซิว่าจะถูกไหมปีรูปกระต่ายก็คือปีเถาะเด็กๆถูกไหมคะ วันพฤหัสบดีเดือน 12 ขึ้น 14 ค่ำปีเถาะ ข้อนี้เด็กๆลองทำเองสิคะ ลองจดคำตอบไว้ก่อนเนาะในกระดาษหรือคิดไว้ในใจก็ได้ มีเลข 4 มีเลข 1 มีตัวเลขที่อยู่ด้านล่างปยาน้อยเป็นเลข 6 และมีคำว่าปีจอ เลข 4 เลข 1 เลข 6 และปีจอเลข 6 อยู่ด้านล่างเนาะเรามาดูซิว่าจะเป็นวันอะไร คำตอบก็คือ วันพุธ เดือนอ้ายเลข 1 ต้องเป็นเดือนอ้ายเนาะเราจะไม่อ่านว่าเดือน 1 ก็จะเป็นวันพุธเลข 4 แทนวันพุธเลข 1 แทนเดือนอ้าย เลข 6 ก็คือแรม 6 ค่ำเพราะฉะนั้นอ่านเป็นวันพุธเดือนอ้ายแรม 6 ค่ำปีจอ ถูกไหมคะ เด็กๆถูกไหมเอ่ยอ้าวดูข้อนี้ค่ะ มีเลข 1 มีเลข 3 มีเลข 9 อยู่ด้านล่าง มีปี เป็นรูปไก่ เด็กๆลองคิดคำตอบสิคะว่าจะเป็นคำตอบว่าอะไรจะอ่านว่าอย่างไร การอ่านที่ถูกต้องก็คือเลข 1 ก็คือแทนด้วยวันอาทิตย์นะคะเลข 3 แทนด้วยเดือนก็คือเดือน 3 เลข 9 อยู่ด้านล่างก็ต้องเป็นแรม 9 ค่ำปีที่เป็นรูปไก่ก็คือปีระกาเพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านเป็นวันอาทิตย์เดือน 3 แรม 9 ค่ำปีระกานะคะ เรามาสรุปบทเรียนเรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทยกันค่ะ ตัวเลขแรกที่อยู่ด้านซ้าย จะแทนด้วยวัน ตัวเลขที่อยู่ด้านขวาเราจะแทนด้วยเดือนนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านบนก็คือขึ้น ขึ้นนี้มีได้ตั้งแต่1ถึง15วันนี้มีได้ตั้งแต่1ถึง7เดือนมีได้ตั้งแต่1ถึง12ถ้าตัวเลขอยู่ด้านล่างก็จะเป็นแรมนะคะ แล้วก็จะตามด้วยปีเนาะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปทบทวนดูเนาะว่า ถ้าเราเห็นตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายก็คือวัน ตัวเลขที่อยู่ด้านขวาคือเดือน ตัวเลขที่อยู่ด้านบนก็คือขึ้น ตัวเลขที่อยู่ด้านล่างคือแรม และสุดท้ายก็จะตามด้วยปีนะคะ เด็กก็ลองไปทบทวนดูกันอีกทีเนาะนะคะ วันนี้คุณครูสอนเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทำใบงานนะและแบบทดสอบหลังเรียนที่อยู่ใน Google Classroom ที่ครูบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำส่งครูมาด้วยเนาะนะคะ